ไปเจอวัวฝักบัวจากใน TikTok มามันมีที่กรองกัน
อืม
มันมีที่กรอง
ยุคนี้ต้องใช้แบบมีที่กรองแล้วนะ
โอ้ยน้ำประปาเป็นซี่จ่าไทยแล้วไม่นี้ไม่กรองก็ดี บางเส้นนะชลบุรีนะขนาดบ้านมีที่กรองแล้วนะก่อนเข้าบ้านนะ แต่พอมันก็ยังเป็นคราบอยู่พอเกิดพอห้องข้างบนนะใช่ฝักบัวที่มีหัวที่กรอง เป็นสีส้มเลย ขนาดมีที่กรองไม่รู้กี่ชั้นไว้ตึ้งตัวแต่เนี่ยไปเจอจากใน TikTok แบบราคาหลักร้อย มันเป็นหัวแรงดันที่มีที่กรองจอกตรงนี้นี่ นี่
อุ้ย
ปรับมันปรับได้สามโหมดนี่ นี่
อุ้ยฝอยมันแบบดูละเอียดอ่ะ
ใช่มันเป็นหัวแรงดันนี่หนึ่งสองสามเฮ้ย น้ำขวดแรงไงมา
แรงมาก
ใช้ไข่อ่าสมมติว่ามันในที่น้ำไม่แรง น้ำประปาเป็นสีชาเย็นนะเอาอันนี้ไปละนี่เขามีไส้กรองอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวถอดให้ดู รุ่นนี้มันมีไส้กรองค่ายกันนะนี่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 มันจะมีตัวกรองอยู่
อื
คือทำให้น้ำซับน้ำประปาที่ไม่สะอาดอะเออมันก็ดีขึ้นสักนิดใครอยากได้ก็ไปกดเลย
ม